นะคะเรียกได้ว่ายางพาราของเราตอนนี้ก็มีภาวะที่เรียกว่าน้ำยางพาราล้นตลาดด้วยนะคะเมื่อเปลี่ยนมาเป็นการแปรรูปนะคะในการเขียนผ้าบาติกแบบนี้นอกจากจะช่วยลดภาวะน้ำยางล้นตลาดแล้วยังช่วยลดต้นทุนนะคะแล้วก็ลดภาวะการนำเข้าสินค้าเรียกได้ว่าช่วยหลายๆด้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรนะคะแล้วก็กลุ่มโอท็อปแม่บ้านนะคะพ่อบ้านในภาคใต้ด้วย
ค่ะ การผลิต ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะอาจารย์คะและสำหรับน้ำยางพารานะคะที่อย่างที่บอกเนี่ยนอกเหนือจากกลุ่มสงขลาบาติกแล้วยังมีกลุ่มอื่นหรือว่าที่อื่นไหมคะแห่งอื่นที่สามารถ ไปชมได้ว่ามีการใช้น้ำยางพาราในการเขียนผ้าบาติกในครั้งนี้
ก็จะมีคุณปิยะนะคะซึ่งเป็นกลุ่มผ้าบาติกของ จังหวัดยะลานะคะแล้วก็จะมีกลุ่มหาดใหญ่บาติกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ปัตตานี
ค่ะ
นะคะก็จะมีหลายๆกลุ่มนะคะสตูลแล้วก็สงขลานะคะก็จะเข้าร่วมโครงการครั้งนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
และอาจารย์คิดว่าในอนาคตค่ะอยากจะต่อยอดนะคะกับนวัตกรรมในการคิดค้นผ้าบาติกด้วยน้ำยางพาราตรงนี้ไปในทิศทางไหนคะ
ตอนนี้ก็พยายามที่จะคิดค้นว่าทำผ้าบาติกหลายชั้นเทคนิคการทำผ้าบาติกนะคะจะเอาน้ำยางเข้ามาใช้ยังไงในเรื่องของแม่พิมพ์นะคะแล้วก็ผ้าบาติกคิดที่เรากำลังทำแล้วก็คิดกันอยู่นะคะว่าจะต่อยอดทำยังไงทำให้สินค้าผ้าบาติกน้ำยางพาราเนี่ยค่ะกว้างขวางขึ้นในแวดวงของผ้าบาติกนะคะและที่สำคัญที่สุดเรามองไปถึงว่าสร้างเอกลักษณ์ให้กับเมืองไทย
ค่ะ
เพื่อจะแข่งขันทางด้าน AEC ได้ด้วยนะคะผ้าบาติกไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียมาเลเซียเขาก็ผลิตเหมือนกันแต่เรากำลังที่จะสร้างเอกลักษณ์ว่าผ้าบาติกของไทยเนี่ยผลิตจากน้ำยางพารานะแล้วก็มีจุดขายแล้วก็สร้างเพิ่มมูลค่าให้ผ้าบาติกนะคะซึ่งมีความแตกต่างกับ
อืม ค่ะ
AEC ได้ยังไงนะคะหรือว่าอาเซียนของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะอันนี้อยากสอบถามเลยว่าอาจารย์คิดไหมคะว่าเมื่อเราดันให้นะคะในส่วนของผ้าบาติกจากน้ำยางพาราตัวนี้เนี่ยเป็นจุดเด่นของประเทศไทยแล้วเนี่ยอาจารย์คิดว่าในอนาคตข้างหน้ามีแนวโน้มที่เราจะนำผ้าบาติกตัวนี้เนี่ย ส่งขายเป็นสินค้าส่งนอกได้บ้างไหมคะ
โดยเฉพาะตอนนี้ค่ะทางยะลาปัตตานีนะคะเขาโอกาสที่จะเขา แชร์อยู่แล้ว มีเครือข่ายอยู่แล้วในเรื่องของมาเลเซียที่จะข้ามไปข้ามมาข้ามฝั่งนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เขาก็มีการแลกเปลี่ยนกันอยู่แล้วค่ะค่ะ
ค่ะ นะคะเรียกได้ว่าตอนนี้ก็ส่งออกอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ตลาดเนี่ยกว้างขึ้นตรงนี้ถือว่าสำคัญค่ะอยากให้อาจารย์เนี่ยฝากถึงหน่วยงานหรือว่าบุคคลทั่วไปแล้วก็ท่านผู้ชมของเรานะคะถ้าสนใจอยากจะได้ผ้าบาติกจากน้ำยางพารามาไว้ใช้นะคะหรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อทางไหนได้บ้างคะอาจารย์
ค่ะ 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 ค่ะปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ายางพาราไม่ได้มีแต่ภาคใต้แล้วนะคะ
ค่ะ
มีหลายๆภาคของไทยผู้ประกอบการท่านใดมีความสนใจนะคะอยากได้เทคนิคไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตหรือว่าทางภาคอีสานนะคะที่นอกเหนือจาก5จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็สามารถติดต่อมาเลยได้ที่คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
02 549 3164 ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะคะที่จดไม่ทันหรือว่าฟังไม่ทันนะคะทางรายการของเราจะขึ้นอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะคะในส่วนของ ผักตบชวานะคะเดี๋ยวให้อาจารย์เนี่ยฝากทิ้งท้ายนิดนึงเพราะว่าเกษตรกรหลายๆท่านเนี่ยรอจดค่ะแต่จดไม่ทันเพราะว่าอยากทราบว่านำผลิตภัณฑ์หรือว่าเป็นในส่วนของผักตบชวาเนี่ยมาให้อาจารย์หรือว่ามีใครที่อยากจะได้เทคนิคข้อมูลเพิ่มเติมไปใช้ในชุมชนของตัวเองเนี่ยสามารถติดต่อได้ทางไหนคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ท่านใดที่มีความสนใจนะคะในเรื่องตั้งแต่แยกสกัดหรือว่าจะส่งวัตถุดิบมานะคะหรือว่าต้องการที่จะ เส้นด้ายผักตบชวาหรือว่าผืนผ้าหลายๆผลิตภัณฑ์นะคะสามารถติดต่อมาได้ที่คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะเบอร์โทรศัพท์ 02 549 3164 ค่ะ
ก็สามารถนะคะติดต่อตรงได้นะคะหาอาจารย์สาครได้เลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์สาครเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ให้เกียรตินะคะมาอธิบายแล้วก็มาแนะนำนะคะเรื่องราวดีๆรวมถึงนะคะเป็นการขยายอาชีพให้กับหลายๆท่านที่ตอนนี้กำลังว่างงานอยู่ด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์สาครเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ให้เกียรติมามอบความรู้นะคะแล้วก็เรื่องราวดีๆค่ะเกี่ยวกับนะคะไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปนะคะจากผักตบชวารวมถึงการเขียนนะคะผ้าบาติกจากน้ำยางพารานั่นเองค่ะถ้าเกิดว่าในครั้งหน้ามีโอกาสขออนุญาตมาสอบถามอาจารย์อีกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมวันนี้ก็ได้ชมไปแล้วนะคะกับนวัตกรรมดีๆที่ช่วยให้ภาคอุตสาหกรรมสิ่งทอได้ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพและสร้างความแตกต่างทางสิ่งทอค่ะวันนี้นะคะต้องบอกเลยว่ายังมีอีกหลายชุมชนนะคะที่ให้ความสำคัญกับภาคอุตสาหกรรมสิ่งทอต้องบอกว่าวันนี้นอกจากจะเป็นในส่วนของการทำผ้าบาติกที่ทำจากเทียนไขวันนี้นะคะต้องบอกว่าเราเปลี่ยนมาใช้ในส่วนของน้ำยางพารามาเป็นอีกส่วนหนึ่งในการผลิตค่ะและยังช่วยลดปัญหานะคะกับภาวะน้ำยางล้นตลาดได้อีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับแวดวงวิทยาศาสตร์ได้ใหม่ทางรายการ Most Exclusive ทางช่อง psi246 สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ